สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะใน Random นะจ๊ะ Random ในหัวข้อ เรื่องที่ว่า เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณ เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณนะคะเอ่อเรานะคะคือคุณกับแม่หมอเนี่ยจะมาอัปเดตความคิดของเขานะจ๊ะ อ่าเมื่อกี้กรีดไปแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้กรีดไปแล้วก็คือสับแล้วก็ตัด อืมยังไม่ได้ผ้าปูที่สวยนะ เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณนะคะ Three of Wands นะคะสามไม้ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารกับคุณ รอคอยคุณอยู่เงียบๆ Seven of Pentacles เขาใช้เวลาส่วนใหญ่คิดถึงคุณ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะชื่นชมคุณ หรืออยากที่จะได้กลับมาคุย หรือว่าอยากจะมีความพัฒนาพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันจะดีขึ้น คิดถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ Queen of Wands ไอ้ Queen of Cup เขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอนนะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอนค่ะนะจ๊ะ อย่างจริงแท้แน่นหูนะ คิดถึงอะไรอีก Justice คิดถึงเรื่องของความที่แบบ อยากจะ action กับคุณในเรื่องของเอ่อเรื่องของความถูกต้อง เรื่องของอืมความรู้สึกที่เจ็บปวด อ่า เขาอยากจะบอกว่าเขาเจ็บปวดมากๆ เขาโหยหาเขาเหงาเขาแบบซึมเศร้าเลย เพราะว่าคุณหรือเขาอาจจะมี commitment serious จริงจัง อาจจะเป็นรักซ่อนแอบซ่อนเงื่อน ซ่อนปมคดีอะไรก็แล้วแต่ <laughs> คดีโหสืบสาวราวเรื่องไปถึงเป็นคดีเลยเหรอ <laughs> ไม่ไม่ใช่มันขนาดไม่ใช่ขนาดนั้นหมายถึงว่า มันเหมือนกับเขาก็คล้ายๆกับว่าคิดท้อในหัวใจนะคะว่ามันไม่ยุติธรรมเลยทำไมเขาถึง action กับคุณได้แต่เรื่องงานเท่านั้นถึงอยากจะเจอกับคุณ หรือว่าได้เจอก็ก็ตามแต่นะ แต่ action กันได้แค่เรื่องงานมันเหมือนกับว่า เขาเองต้องแบบจำกัดในการที่จะ action กับคุณอ่ะ อืม มันมีการจำกัดนะนะ เขาคิดถึงคุณนั่นแหละ ส่วนใหญ่เลยนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาคิดถึงคุณ อยากพูดคุยกับคุณ อยากที่จะเป็นคนรัก คู่รักคู่ครองกับคุณ แต่ว่าก็ action อะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ มีมีความอึดอัด สถานการณ์น่าจะเงียบไปนะ แบบต่างคนต่างไม่คุยแล้วอะไรแบบเนี้ย โอ้ทำไมล่ะทำไมไม่คุยแล้วล่ะ อืม ก็อย่างว่าแหละ เขาก็คิดว่าคุณอาจจะมีใคร คุณก็คิดว่าเขาอาจจะมีใคร หรือคุณก็ต่างคนต่างรู้แหละว่ามีใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ ก็เลย action อะไรไม่ได้ในตอนนี้นะคะ มาดูซิว่าความรู้สึกของเขานะ เป็นอย่างไรอีก ความรู้สึกที่เขาคิดเรื่องราวของคุณเป็นอย่างไรอีกนะ ด้วยไพ่อลิสน้อย อลิสน้อยจะมาบอกความรู้สึกของเขาอีกนะคะ ที่มีต่อคุณในตอนนี้ อืม all must have peace คือเขาแม่หมอมองว่าเขาอยากจะ action แหละนะ อืม เขาอยาก action นะ อยากที่จะมีของขวัญของรางวัลให้ให้ให้คุณน่ะนะคะ Wake up เขาตื่นรู้ nonsense แต่ว่าเขาตื่นรู้ก็จริง แต่ว่ามันมันบอกความรู้สึกไม่ได้ เออ ตื่นรู้ก็จริง แต่เขาบอกความรู้สึกกับคุณไม่ได้ เขาตื่นรู้ว่าเขารักคุณ นะ เออเขาก็เลยแบบคล้ายๆแอบติดตามคุณน่ะ บางท่านเอาไอจีอื่นมาติดตามนะ อืม แอบติดตามคุณเงียบๆส่องดูคุณเงียบๆ คิดถึงคุณแล้วก็เข้ามาส่อง ไม่อยากให้รู้ว่าเป็นโปรไฟล์ของเขาอะ เอาโปรไฟล์ผีมาส่องอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เขาว่าอยากเป็นคนรักของคุณ อย่างที่แม่หมอทายไปข้างต้นน่ะนะคะ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดถึงเรื่องแบบ เออ ก็อยากเป็นคนรักเนาะ เออ อยากเป็นคู่ครอง อยากเป็นแฟน อยากเป็นอะไรน่ะ อืม อยากเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากเป็น something บางสิ่งบางอย่างอะไรแบบนี้นะ เออ all in golden afternoon แล้วเขาเนี่ยเหมือนกับว่า ช่วงเนี้ยนะ เขาไม่เป็นอันทำงานนะนะ คือสมองเขาอะมีแต่คุณ อืม นะ Fire is lesson แต่ว่าก็กำลังดูไปก่อน ดูดูกันไปก่อน อะไรเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้รีบ อืม รักนะ แต่ไม่รีบ อืม ระวังเด้อ คนที่เขารีบเขาเอาไปก่อนเด้อ <laughs> I wonder what will happen next นะ เขาก็อยากทำความรู้จักกับคุณไปก่อน เออ อยากเรียนรู้กันไปก่อน ยังไม่รีบ ยังไม่รีบนะ อ่า ข้อถามก็คือต้องใช้เวลานะ ในความรู้สึกของเขาก็คือ อืม รักนะ คิดถึงนะ อยาก action นะ แต่ก็ต้องดูก่อน ใช้เวลา นั่นเองนะ ต้องใช้เวลานะ กับความสัมพันธ์นี้ มาดูซิว่าแล้ว ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ด้วยไพ่ Oracle นะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ อืม ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างไม่ action อะไร รอก่อน ยังก่อน ไม่รีบเนี่ย <coughs> แม่หมอเป็นอะไร แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไง <coughs> นะจ๊ะ อืม New Supportive Connection ก็หมายถึงว่า คุณจะได้มาคุยกันอีก หรือคุณจะได้เจอกันอีก หรือคุณจะได้ action อะไรจากเขา และเป็นสิ่งที่ดีๆ เป็นเป็นความสุขของคุณนะคะ เอออ่า fragmented energy แต่ว่าก็คือมันก็ยัง ก็ก็ก็ยังไม่ไม่ไม่ ไม่ชัดเจนเหมือนเดิม อืม A creative in the world ก็หมายถึงว่า แต่ว่าเขากลับมาในเวอร์ชันนี้หมายถึงมันจะดีกว่า กว่าเดิมอะนะ แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไร ดีกว่าเก่า จากแบบที่ไม่เคยคุยกับคุณเลย ไม่เคยเปิดเผย ไม่เคยอะไรเลย ก็กลับมาใหม่แบบคุยจอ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 ยหรือว่าแบบบอกความรู้สึกมากขึ้น แสดงความรู้สึกมากขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดชัดเจนนะ อืมทำใจทำใจนี่ไง taking step หมายถึงค่อยๆเป็นค่อยๆไป เออไม่รีบไม่รีบ อย่างที่แม่หมอทายข้างต้นนะ professional assistant เนี่ยคุยกันเรื่องงานนะ ก็จะเป็นแบบเป็น professional กันอย่างเงี้ยนะ ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานเหมือนเดิมอู้แต่สิ่งหนึ่งที่มีให้กัน True Love ว้าว ว้าวว้าวว้าวคุณ True Love ใบนี้ดูสิ รู้สึกรักอะรักมาก ๆ เป็นรักแท้ รักไม่ต้องการสิ่งใด แล้วก็มี commitment ด้วย commitment ตรงนี้ เดี๋ยวแม่หมอขอขยาย อ๋อ commitment ก็คือเป็น นี่แหละ ก็คุยกันแบบ คือมันมี action มากขึ้น มีความสนิทสนมกันมากขึ้น เป็นพี่เป็นน้อง หรือเป็นกัลยาณมิตรอะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะมีความสนิทสนมกันมากขึ้น ชัดเจนอยู่ในใจ transformation จะมีการเปลี่ยนแปลง และก็จะมีการชัดเจนอยู่ในใจ ถึงแม้ว่าไม่ได้ชัดเจนในเอ่ออะไรอะเขาเรียกอะไร ไม่ได้ชัดเจนแบบทาง แบบทางโลกแห่งความเป็นจริงอะแต่ชัดเจนอยู่ในใจ ในโลกของจิตวิญญาณ และรู้กันเองในในมองตารู้ใจ อะไรแบบนี้ โอ้วิววิววิวว้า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 วนะ ทีนี้มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไร เขาฝากคุณมาบอกว่าอะไรจ๊ะ ด้วยไพ่การ์ดแทนใจนะเขาฝากมาบอกอะไรจ๊ะ การตัดสินใจ คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจ จิตวิญญาณของฉันเป็นของเธอเนี่ยแม่หมอพูดถึงจิตวิญญาณจิตวิญญาณก็ออกมา จิตวิญญาณฉันเป็นของเธอแล้วนะเธอตัวเอง เปิดประตูรับหน่อยได้ไหม ฉันจำเป็นต้องเดินจากไปก่อนนะมันจำเป็นมันยังทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ก็อยากอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี